สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สปันนะคะ จากนี้ไปนะคะเราจะเดินทางไปที่บ้านเปียงซ้องนะคะ แต่ก่อนไปนะคะเราแวะนั่งกินกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ไปก่อนนะคะ
โอ้โหถนน
บรรยากาศเส้นทางไปเปียงซ้องนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆ
คือเหมือนภูเขาขวางหน้าเราอยู่อะนะ
ใช่ มันเป็นเขาซ้อนแล้วซ้อนอีกอะค่ะ
สองแล้วก็เอา
เพื่อนๆคะระหว่างทางเราก็แวะซื้อของกินนะคะ
ตูดสองครับ
บังเอิญเห็นไก่ย่างนะคะ ก็เลยขอแวะหน่อย กำลังย่างร้อนๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย จุดที่เราแวะพักทานข้าวกันตรงนี้ก็คือต้นน้ำน่านนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ แล้วเราก็จะนั่งทานข้าวกันที่นี่นะคะ
ก็ดีน่าเที่ยวกว่า
อาหารของเรามาแล้วนะ นี่คือกะเพราหมูสับบวกหมูกรอบนะคะ เดี๋ยวยังไงเราขอตัวนั่งทานข้าวแล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ทานข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อค่ะ
เป็นแมว
มันเป็นแมวอะไรเนี่ย ดูเอาหน้าออกไปรับลมข้างนอกแล้วก็ชมวิว มีใครมีแมวเป็นแบบนี้ไหมคะ ชอบดูวิว ตอนนี้เราถึงบ้านเวนแล้วนะคะ ที่นี่จะดังเรื่องนาขั้นบันไดนะ โอ้ยสวยจัง โอเค ทุกคนคะ ตรงนี้คือ นาขั้นบันไดบ้านเวนนะคะ ถ้าเรามาช่วงฤดูฝนนะคะ ตรงนี้จะเขียวเต็มไปด้วยนาข้าวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้คือทางเข้าเปียงซ้องนะคะ แต่เราจะเลี้ยวขวากันตรงนี้ค่ะ เราผ่านบ้านสะเกี้ยงเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปต่อนะ เราแวะพักรถที่นี่นะ ภูแววิวนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่พักอีกหนึ่งที่นะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูวิวนะ สวยมากทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงเปียงซ้อแล้วเรียบร้อยนะคะ ลานกางเต็นท์ที่เราเลือกคือลุกสแกวิวโฮมสเตย์นะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆชาวแคมป์นะคะ มาตั้งแคมป์กันบ้างแล้วนะคะ
สำหรับที่นี่นะคะมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็บ้านพักนะคะ ค่าบริการกางเต็นท์อยู่ที่คนละ 150 บาทนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้สัญญาณมือถือมีนะคะ ห้องน้ำมีบริการนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังทางด้านซ้ายของเรานะคะ
ที่นอนของเราก็จัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เต็นท์ของเรานะคะเป็นของ Kodiak Canvas ขนาด 8x6 ฟุตนะคะ เป็นไซส์เล็กสุดเลย
เพื่อนๆคะวันนี้แคมป์ของเราตั้งเสร็จเร็วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ5โมงแล้วนะคะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 23 องศานะคะ วันนี้เรามีชาบูนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินชาบูกันนะคะ แล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆค่ะ
ใครให้มันเล่นโคลนแล้วใครนำ จะไม่รู้ได้ไงตี
เพื่อนๆคะตอนนี้หนาวมากๆเลยค่ะ มีลมนะคะ ตอนนี้6โมงนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศานะคะ หนาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็นั่งกินอะไรร้อนๆนะคะ แล้วก็ดูวิวที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ
เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ประมาณ3ทุ่มแล้วนะคะ อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เหลือ 17 องศานะคะ ยังไงคืนนี้เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แต่ก่อนนอนนะคะ จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงกว่าๆแล้วนะคะ อุณหภูมิเช้านี้นะคะอยู่ที่ 15 องศานะคะ หนาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเช้ากันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เมนูของเรานะก็มีกาแฟนะคะ แล้วก็มีเบคอนทอดไส้กรอกทอดนะคะ
หลังจากทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ เราก็พาเจ้าแคมปิ้งมานั่งรับแดดตรงนี้ แล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
ชอบนะที่นี่
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเก็บของแล้วก็ออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ แต่ก่อนจากกันนะคะ จะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็สภาพถนนที่เราใช้ขึ้นมานะคะ ถนนดีนะคะ มาได้ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ที่เปียงซ้อก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ EP หน้าที่บ้านห้วยโทนค่ะ บ๊ายบายค่ะ